ทุกคนคะต้องบอกก่อนเลยว่าหลินเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเหล่านี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตกขาวช่องคลอดมีกลิ่นค่ะ โอ้โห รู้สึกว่าไม่มั่นใจอย่างแน่นอนเลยสำหรับผู้หญิงนะคะ เรื่องแบบนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เวลาที่ประจำเดือนมาค่ะ ทุกคนจะรู้สึกว่าโอ้โหคันมากๆคันยุบยิบยุบยิบเลยค่ะ ทุกคนแต่วันนี้ค่ะ คือหลินได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็ลองใช้คือตัวนี้เนี่ยช่วยหลินได้ดีมากจริง ๆ ค่ะ ตอนนี้หมดปัญหาเหล่านี้ไปเลยค่ะ นี่เลยตัวนี้เลยค่ะ ทุกคนที่หลินได้ลองใช้มาแล้วรู้สึกว่าเขาช่วยได้ดีจริง ๆ เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเพียวมิโกะค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นเซรั่มค่ะใช้สำหรับจุดซ่อนเร้นค่ะ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100%เลยไม่แพ้ค่ะ ใครที่บอกว่าแพ้ง่ายไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแพ้ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะ ตัวนี้ค่ะทุกคนเขายังช่วยให้ช่องคลอดเนี่ยฟิตกระชับอีกด้วย แล้วก็หมดปัญหากังวลไปได้เลยสำหรับใครที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องของตกขาวมีกลิ่นเหมือนหลินค่ะ ตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าสบายใจหายห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเพียวมิโกะตัวนี้ช่วยได้จริง ๆ ค่ะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาเหล่านี้ค่ะ